ระครูกิติ ท่านพ่อท่านครับ ท่านอาจารย์ วิสิทธิ์ นะครับซึ่งเป็นท่าน ผู้ดูแลหลักสูตรสาขาปรัชญา แล้วก็ท่านรองศาสตราจารย์ ดรเทพวิน อาจารย์พูนชัย การสำคัญที่สุดนะครับวันนี้ที่เกิดการเสวนาขึ้นมาตรงนี้ได้เนี่ย ก็ได้ยินชื่อท่านอาจารย์หมอเขียวมานานแล้ว <laughs> นะครับอยากจะมาเยี่ยมจนถึงที่ และตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับผม ไม่เสียใจที่ผมมาถึงช้า ยังไงผมก็มาถึงแล้วนะครับ ขออนุญาตเล่าอย่างนี้นะครับประเด็นก็คือ ป้ายที่เขียนไว้ทางด้านหลัง หลายท่านคงจะยังไม่ได้อ่าน คนฉลาดสร้างอาหาร ใครก็ไม่รู้สร้างอาวุธสะสมอาวุธ เป็นคำพูดที่ ตอนนี้ ถ้าสมมุติว่า เกิดสงครามโลกครั้งที่สามเกิดขึ้น ภูผาฟ้าน้ำเนี่ย จะเป็นแหล่งที่ ปลอดภัย เขาจะปิดถนนหนทางเขาจะกรบราค่าฟันกันที่ไหนไม่กังวล อาหาร การเป็นอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างมีพร้อม นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมีพร้อม เมื่อเดินเข้ามานั่งรถเข้ามา ก็ได้ยิน ท่าน เขาเรียกว่าสารถีพิเศษ <laughs> ท่านก็จะแนะนำว่าอันนี้ ไร่ข้าวชื่อไร่สันโดษอันนี้ชื่อโน้นชื่อนี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสัมพันธ์กับเรื่องของหลักธรรม แต่ในขณะเดียวกันก็สัมพันธ์กับเรื่องของความอยู่รอด ขอต้อนรับท่านที่กำลังเข้า ร่วมรับฟังการสัมมนา ทางออนไลน์ วันนี้เรามีเครือข่ายการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นะครับทั่วประเทศ ในสาขาวิชาปรัชญา แต่ในขณะเดียวกันเราก็เปิดออนไลน์ ให้กับทางนิสิตในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกสาขาวิชาพระพุทธศาสนา ทั้งพระอาจารย์ทั้งนิสิตนะครับเราไม่ต้อง กังวลว่าจะมีคนฟังน้อย นะครับคนฟังที่มองไม่เห็น มีอยู่ทั่วประเทศไทย จากภาคใต้ของประเทศไทยภาคอีสานภาคกลางนะครับที่มีมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอยู่จังหวัดขอนแก่น แม้กระทั่งที่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผม ได้รับเชิญมาผมก็มานึกว่าเอ๊ะผมกำลังจะพูดเรื่องอะไรดี อุตส่าห์เตรียมตัวมาอย่างดีท่านพระครูสิริพูดไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็ต้องออกแล้วล่ะทีนี้นะ แปดร้อย สิบล้านคน เป็นโรคขาดอาหาร สองร้อยสามสิบล้าน กำลังจะขาดแคลนอาหาร รวมแล้วลองนึกดูนะครับ คนในโลกนี้พันล้านเนี่ย เป็นโรคขาดอาหาร และก็กำลังจะขาดอาหาร แต่เมื่อเข้ามาที่ภูผาฟ้าน้ำ อาจจะไม่พอเนาะอาจารย์หมอเขียวเนาะนะครับ เพราะว่าคนอีกประมาณ หกพัน ล้าน อยู่ทั่วโลกเนี่ย กำลังมีปัญหาเรื่องอาหารพอสมควร เพราะอะไรครับ เพราะว่าอาหารที่ว่าที่ตรงนี้เนี่ย เราก็คงจะต้องนึกถึงว่า ทำไมอาหารจึงจำเป็นที่สุด ท่านอาจารย์พระครูสิริท่านพูดมาแล้วว่าอาหารก็คือสิ่งบำรุงเลี้ยงชีวิต อาหารก็คือปัจจัยที่สำคัญต่อการค้ำชูชีวิต ถ้าไม่มีอาหาร นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารสี่อย่างก็ตามนะครับ มีปรากฏอยู่ในพระสุตตันตปิฎกนะครับ มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัญนาส ก็จะบอกเอาไว้ถึงเรื่องของอาหารสี่อย่าง นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้ทั้งสี่อย่างนั้นมันก็ค้ำชูกันและกัน แต่หลักสำคัญที่สุดก็คืออาหารที่เป็น อาหารคือการกินที่เรา ที่เราเรียกว่า ปัจจัยสี่ ที่เราใช้ดำรงชีวิตก็คืออาหารคือคำข้าว ภาษาบาลีก็ใช้คำว่ากาวลิงกลาหาร ฝรั่งเขามีคำพูดอยู่ you are what you eat คุณเป็นอย่างที่คุณกิน คุณรับประทานอย่างไร คุณก็ดำรงชีวิตคุณเป็นอย่างนั้น อาหารถ้าทานมาก ก็ทำให้เกิดโรคต่างๆ มัตตัญญุตาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้น you are what you eat พระพุทธเจ้าที่ท่านอาจารย์พระครูท่านพูดเอาไว้ว่าท่านฉันมื้อเดียวเนี่ย ท่านรับประทานมื้อเดียวที่ตรงนี้เนี่ย เพราะว่า เพื่อที่จะดำรงชีวิตอยู่ และก็ทำประโยชน์พอละ สำหรับชีวิตของคนที่ทำงานเพื่อการเผยแผ่องค์ความรู้ แต่ถ้าสำหรับคนที่ทำงานเพื่อใช้แรงงาน ก็จำเป็นจะต้องมีอาหารมื้อที่สอง ถ้าไม่งั้นไม่มีแรงทำงาน นะครับ แต่สำหรับคนที่ต้องการความสุข เขาเรียกว่าความสุขแบบกามสุขัลลิกานุโยค ก็ต้องมีอาหารมื้อที่สาม เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านพูดเอาไว้ชัดเจนว่าคนที่รับประทานอาหารสามมื้อนั้นก็คือเพื่อสำหรับบุคคลผู้สนใจบริโภคกาม กามโภคี ท่านใช้คำว่าคำนั้นนะครับ กามโภคีก็คือ อาหารมื้อที่สามเพื่อความสนุกในชีวิต แต่อาหารมื้อที่สองก็คือเพื่อการทำงาน อาหารมื้อหนึ่งก็คือเพื่อการดำรงชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นความจำเป็นสำหรับอาหารถ้าต้องการมีชีวิต ต้องการประกอบคุณงามความดีต้องการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ไม่ต้องทำงานหนักเหมือนกรรมกร ไม่ต้องทำงานหนักเหมือนคนอื่นเนี่ย หนึ่งมื้อเพียงพอ อันนี้ก็คือเรื่องของมัตตัญญุตานะครับ มาสู่ประเด็นที่จะชวนคุยที่ตรงนี้ก็คือว่า ประเทศไทยเคยพูดเอาไว้ว่า ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ประเทศไทยเป็นประเทศที่สมบูรณ์ที่สุดในเรื่องของทรัพยากรอาหาร ทรัพยากร ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเป็นอยู่ปฏิรูปเทศะ หว่านอะไรลงไปในดิน โดยธรรมชาติมันขึ้น น้ำมันมีฤดูกาลมันพร้อม นะครับ แต่ระยะหลังต่อมา ปรากฏว่าที่เคยเป็นแหล่ง แผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หว่านอะไรลงไปในดินก็ขึ้นมาเนี่ยรู้สึกมันจะยาก เพราะว่ามีกระบวนการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตผลทางอาหาร ถ้าทำอาหารเพื่อยังชีพ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเร่ง ด้วยสารเคมี นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเร่งด้วยสารเคมี แต่พอมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมขึ้นมา จากการปฏิวัติเกษตรกรรมในชุดต้น พอเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมขึ้นมาปุ๊บเป็นไงครับ ทุกคนก็ต้องการอยากจะรวยต้องการอยากจะมีโน่นมีนี่ การทำอาหารก็เลยทำเพื่อ ไม่ใช่เพื่ออยู่นะทีนี้ นะครับ เพื่อการร่ำรวย เพื่อการเป็นผู้มั่งคั่ง แต่ทำยังไงจะเป็นผู้มั่งคั่งนะครับ ก็ต้องผลิตให้มันมากที่สุด ทำยังไงให้มันมากที่สุดก็ต้องบำรุงมันเข้าไป พอบำรุงมันเข้าไปปุ๊บนะครับ การตัดต่อชีวพันธุกรรมอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นเกษตรเชิงเดี่ยว พอกลายเป็นเกษตรเชิงเดี่ยว สิ่งที่ตามมาก็คือศัตรูพืชก็เข้ามา พอศัตรูพืชเข้ามาก็ต้อง กำจัดศัตรูพืชก็เลยต้องสร้างสารเคมี ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงเลือดอะไรต่างๆก็แล้วแต่ ทั้งหมดทั้งปวงที่มนุษย์เราทำด้วยเจตนาอยากจะต้องการมีเงินมีทองจากการค้าขายอาหารตรงนี้ กลับเป็นสิ่งที่ทำลายตนเอง กลับเป็นสิ่งที่ทำลายตนเอง การที่ได้มา กลับมาคิด จริงๆเลยว่าการปลูกพืชการทำอาหารเนี่ยเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าเป็นออร์แกนิกก็คือเป็นอาหารแบบธรรมชาติ ไม่ต้องใช้สารเคมี ขอให้ธรรมชาติฟื้นฟูด้วยตัวเองตรงนี้เนี่ย อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ดีที่เข้ามาดูที่ชุมชนภูผาฟ้าน้ำ ก็จะเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องจะเป็นยาเป็นอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้ก็เรียกว่าเป็นลักษณะที่เป็นแบบอินทรีย์ คือปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องกังวล เมื่อกี้ที่ผมพูดว่า you are what you eat ถ้าเราทานอาหารที่เป็นพิษ เราทานอาหารที่มีสารเคมีสะสมอยู่ในร่างกาย ไม่แปลกใจ โรงพยาบาล นะครับมีการตรวจสอบคนสภาวะอาหารกินเต็มท้องแต่เป็นทุพโภชนาการ คำว่าทุพโภชนาการก็คือสารอาหารมันไม่พอ สารอาหารมันอาจจะมีบางตัวที่มีการตัดต่อมีการตัดแต่งชีวพันธุกรรม เคยมีคนเขาเล่าเอาไว้ว่า รับประทานมะม่วง เดี๋ยวนี้มะม่วงณปัจจุบันที่ทำกันเยอะๆเนี่ย มันเป็นรสมะม่วงอะไรก็ไม่รู้ เราอยากจะทานมะม่วงอกร่องเราอยากจะทานมะม่วงเขียวเสวยเราอยากจะทานมะม่วง ไม่ว่าจะเป็นเพชรปั่นหลาดไม่ว่าจะเป็นน้ำดอกไม้ แต่ว่า รสชาติมันมันเหมือนกัน ยิ่งถ้าเป็นดิบๆด้วยแล้ว รสชาติแห่งความเป็นมะม่วงดั้งเดิมมันไม่มีอันนี้คือการเปลี่ยนแปลง ถ้าในเมื่อเรารับประทานไอ้สิ่งของที่มีการปรุงแต่งอย่างนี้นี่ก็คืออาหารนะครับถ้าปรุงแต่งอย่างนี้ปุ๊บเป็นไงครับนำโรคนำภัยมาเข้าตัว นะครับเยอะแยะมากมายโรคที่เกิดขึ้นมาจากอาหารนี่เยอะมาก นะครับเยอะมากเพราะฉะนั้นในประเด็นในประเด็นที่ที่ชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของว่า พันล้านคนเนี่ย กำลังเป็นโรคขาดอาหารและก็กำลังจะขาดแคลนอาหาร ในขณะเดียวกันประเทศไทยกำลังจะพัฒนาตนเป็นเขาเรียกว่าเป็นครัวของโลกเป็นแหล่งส่งอาหารไปทั่วโลก แต่เรากลับใช้พื้นที่ผิดพลาด ใครจะว่ายังไงก็ช่างผมจะขออนุญาตพูดอย่างนี้ บ้านเรานั้นเป็นที่ลุ่ม เป็นที่สำหรับน้ำขังเหมาะสำหรับการทำนาทำไร่การเกษตร พื้นที่ที่น้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นพื้นที่แถบภาคกลาง ปิงวังยมน่านไหลลงไปไม่ว่าจะเป็นทางทางอีสานทางใต้ก็แล้วแต่เนี่ย มันเหมาะสำหรับการที่จะทำการเกษตร ถ้าเราดูแลดีๆนี่นะครับอาหารบ้านเราไม่ขาดแคลนเลี้ยงคนทั้งโลกได้ แต่ปรากฏว่าเราใช้พื้นที่ของเราไม่ถูกต้อง เรากลับไปทำอะไรครับไปพัฒนาเป็นที่อยู่อาศัยไปพัฒนาเป็นโรงงานอุตสาหกรรมไปพัฒนาเป็นโน่นเป็นนี่ ที่ที่เหมาะต่อการปลูกข้าวปลูกน้ำมันคือที่รุ่ม มันเป็นที่ที่มีการพัดพาเอาปุ๋ยธรรมชาติออกไปจากที่สูงลงไป แต่เรากลับไปทำเป็นบ้านจัดสรร เรากลับไปทำเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วเรามาปลูกข้าวที่ไหน ท้ายที่สุดต้องมาปลูกบนดอย แต่ถ้ามาปลูกบนดอยถ้ารู้จักดูแลแบบที่ภูผาฟ้าน้ำกำลังทำนะครับตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รู้จักทำฝาย ชะลอน้ำรู้จักทำโน้นทำนี้และก็ลักษณะการดูแลแบบออร์แกนิกตรงนี้เนี่ย แต่พื้นที่ที่กว้างใหญ่ล่ะ ทำไมเราปล่อยให้เป็นสิ่งเป็นพื้นดินที่ไร้ค่า ประมาณนี้นะครับผมผมผมนั่งดูแล้วผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะเรา เราเสียสิ่ง เราทำสิ่งที่มันจะเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้ดีที่สุด แต่เรากลับไปทำสิ่งที่ไม่ค่อยได้เกิดประโยชน์เพราะว่าเรากำลังมองไปในเรื่องของ เศรษฐกิจการค้าความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นหลักอันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับ ถ้าเป็นไปได้ ในต่างประเทศเขาจะมีกระบวนการจัดพื้นที่เขาเรียกว่าโซนนิ่ง โซนนิ่งเพื่อการเกษตรก็เพื่อการเกษตรโซนนิ่งเพื่อการอยู่อาศัยเขาเรียกว่าเพื่อการอยู่อาศัย โซนนิ่งเมืองก็เป็นเมือง เขาจะไม่ใครใครจะไปปลูกบ้านอยู่ที่ ที่ทุ่งนาไม่ได้นะครับแต่ถ้าปลูกบ้านที่ทุ่งนาต้องเป็นบ้านสวน ต้องเป็นบ้านสวนต้องเป็นบ้านไร่ แล้วก็ทำอาชีพเกษตรกรรมอยู่ในบริเวณตรงนั้น อันนี้ก็คือแนวคิดนะครับแต่ว่าบังเอิญเราพัฒนาประเทศผิดพลาดมาหรือเปล่าแต่ก็ยังไม่สายเกินไปนะครับที่จะกลับมาคิดว่า ถ้าเราไม่มีอาหารเพียงพอ เราก็จะเป็นคนป่วย <laughs> เราก็จะเป็นคนป่วย เข้าสู่ประเด็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอาหารเนี่ย องค์การ เขาเรียกว่า เราพูดภาษาอังกฤษว่า ดับเบิลยู เอช โอ แล้วกัน ดับเบิลยู เอช โอ นะครับองค์องค์การเกี่ยวกับทางด้านอาหารของโลกประมาณนี้ เขาก็จะมองว่า อาหารเนี่ย แม้ว่าเราจะปลูกไว้เยอะแยะมากมาย แต่ถ้าเกิดไม่มีการจัดสรรไม่มีการแบ่งปันไม่มีการเข้าถึงอาหารที่เหมาะสม คนมีก็มีมากจนเกินไป ก็ไม่มีการแบ่งปันเนี่ยกระบวนการที่บอกว่าคนประมาณพันล้านกำลังจะขาดอาหารกำลังจะเป็นโรคเพราะขาดอาหาร อันนี้ก็เป็นเรื่องของความขาดแคลนอาหารที่มันเกิดขึ้นมาในโลกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ การทำอาหารที่ว่าที่ตรงนี้เนี่ย ถ้ามองในแง่ของทางด้านศาสนา อาหารเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตเราเรียกว่าเป็นปัจจัย คำว่าปัจจัยก็คือเครื่องค้ำชูทำให้สิ่งเหล่านั้นเป็นไปได้ อาหารเป็นปัจจัยหนึ่งในปัจจัยยี่สิบสี่ในคัมภีร์มหาปัฏฐาน เราเรียกว่าอาหารปัจจัยโย นะครับอาหารปัจจโยเวลาพระคุณเจ้าสวด มาติกาตอนสุดท้ายเรื่องเหตุปัจจโยก็จะมีคำว่าอาหารปัจจโย คำว่าอาหารเป็นปัจจัยที่ว่าที่ตรงนี้เนี่ยนะครับหมายถึงว่าเป็นเครื่องดำรงชีพสำหรับการดำรงชีวิตอยู่ แต่ในขณะเดียวกันอยู่เพื่ออะไร ถ้าเราอยู่เพื่อถ้าเราอยู่เพื่อกิน มันก็ ชีวิตมันก็แค่นั้นแหละ นะครับแต่ถ้าอยู่เพื่อทำประโยชน์เมื่อกี้ท่านพระครูสิริท่านพูดเอาไว้ว่า ในปัจจเวกขณะข้อที่สองคำว่าปิณฑปาตะปัจจเวกขณะ การกินนั้นวัตถุประสงค์ของการกินไม่ได้กินไม่ได้รับประทานเพื่อสนุกไม่ได้รับประทานเพื่อ ร่างกายสดสวยสวยสดงดงาม แต่กิน สำคัญที่สุดเพื่อกำจัดเวทนาเก่าคือความหิว เมื่อหิวก็กิน แต่ในขณะเดียวกันกินแล้วป้องกันเวทนาใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นก็คือความกระหายความอยากที่มันจะเกิดขึ้น ถ้าป้องกันเวทนาเก่ากำจัดเวทนาเก่าป้องกันเวทนาใหม่ ชีวิตเราก็สบายได้ทำไงต่อก็ไปทำงานที่เป็นประโยชน์เกิดขึ้น การทำงานที่เป็นประโยชน์เกิดขึ้นก็เยอะแยะมากมายนะครับเป็นการปฏิบัติธรรม ก็ได้นะครับเป็นการช่วยเหลือผู้อื่นก็ได้เป็นการทำงานเพื่อยังชีพของตนเองก็ได้ อันนี้ก็คือความจำเป็นที่เรียกว่าอาหาร แต่ในขณะเดียวกันอาหารนั้นไม่ได้เป็นปัจจัยที่เรียกว่าเป็นปัจจัยที่สองเพียงอย่างเดียว อาหารนั้นเป็นยาได้ด้วย นะครับเป็นคิลานเภสัชได้ด้วย ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอาหารบางอย่างทานเป็นยา นะครับถ้าอาหารบางอย่างทานเป็นยา อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเรื่องของปัจจัยที่เรียกว่าสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตก็คือเรื่องของอาหารเป็นทั้งอาหารเป็นทั้งยานะครับ ประเด็นต่อมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ท่านพระครูท่านพูดเอาไว้ว่า เมื่อเราเกิดสภาวะขาดแคลนอาหาร เราเรียกว่าเป็นทุพพิกภัยเนี่ย พอเกิดทุพพิกภัยเกิดขึ้นอาหารมันยาก มากขึ้นเนี่ย ความหิวโหยมันก็เกิดตามมา พอความหิวโหยเกิดตามมาเนี่ย มนุษย์เราย่อมแสวงหาอะไรต่างๆที่จะทำให้ตนเองอยู่รอด ผม ได้ฟังคำภาษาทางอีสาน พูดเอาไว้ขออนุญาตพูดเสียงในฟิล์ม ทุกบ่มีเข่าอยู่ทองสินอนลีอยู่จังใด ถ้าไม่มีอาหารอยู่ในท้อง จะนอนหลบอยู่ไม่ได้ แล้วทำยังไงจะมีข้าวอยู่ในท้อง ก็ต้องหา ทีนี้ถ้าหาโดยวิธีชอบไม่ได้ก็ต้องหาโดยวิธีที่ไม่ชอบ อันนี้ก็คือประเด็น ถ้าเรามองย้อนไปในประวัติพระพุทธศาสนา ในเรื่องของจักรวัติสูตรอคัญญสูตร ก็จะพูดเอาไว้ว่าในสมัยก่อนนั้น ทรัพยากรธรรมชาติเรื่องอาหารเนี่ยมันมีอย่างเหลือเฟือ มนุษย์เราก็ไม่จำเป็นจะต้องสะสมอาหาร ถึงเวลาตอนเช้าต้องการอาหารก็ไป เอาเฉพาะเท่าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในแต่ละมื้อ ก็เข้าไป ทีนี้พอเข้าไปเสร็จ คนก็เพิ่มมากขึ้น อาหารมันก็เหลือเฟืออยู่ แต่มีมนุษย์บางคนเกิดเขาเรียกว่า หัวใส สมองไวกว่าคนอื่น ต้องการประหยัดพลังงาน บอกเอ๊ะ ทำไมฉันจะต้องไปทุกครั้ง และก็หยิบมาเฉพาะเท่าที่จำเป็น ถ้าฉันจะเป็นนักเศรษฐกิจ นักเศรษฐศาสตร์ ฉันไปครั้งเดียวนี่ฉันเอามาเผื่อสามมื้อได้ไหม ก็ไปถึงปุ๊บก็เลยหักพวกพวกเผื่อกลางวันด้วยเผื่อตอนเย็นด้วย ก็เอามา คนอื่นเห็นก็เลยเลียนแบบ พอคนอื่นเลียนแบบไปปุ๊บแต่ละคนไปไม่ใช่เพื่ออาหารยังท้องเฉพาะที่จำเป็นแล้วทีนี้ เป็นการสะสมอาหาร ใช่ไหมครับ แต่ละคนก็สะสมเผื่อสองวัน เผื่อสองมื้อ เท่านั้นยังไม่พอบางคนเผื่อลูกเผื่อหลาน ทีนี้ในเมื่อต้องการเผื่อลูกเผื่อหลานทำไง ก็เลยไปกั้นอาณาเขต เกิดการหวงแหน อาหารขึ้นว่าตรงนี้เป็นที่ของฉัน ตรงนี้เป็นเขตของฉัน ใครอย่าเข้ามาวุ่นวาย คนที่ไปทีหลังก็ ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงตรงนั้นทำยังไง ก็เลยต้องไปหยิบไปฉวย ไปขอแบ่งปัน แต่ที่จริงการแบ่งปัน ถ้าเราไม่มีความขี้เหนียว ถ้าเราไม่มีความหวงแหนเอาไว้การแบ่งปันอาหารเพื่อยังชีพก็คงไม่น่ามีปัญหา แต่คนเรามีมัจฉริยะ มีความตระหนี่ถี่เหนียวเกิดขึ้น ก็เลยไม่มีการแบ่งปัน พอไม่มีการแบ่งปันเกิดขึ้นปุ๊บใครที่ลู่ ภาษาเมืองเรียกว่าลู่เข้าไป ก็คือไปหยิบเอาของคนอื่นปุ๊บก็เลยถูกจับ พอถูกจับก็มีการทำร้ายกันเกิดขึ้น นะครับ กระบวนการทำร้ายกันกระบวนการแข่งแย่งอาหารกันเกิดขึ้น อันนี้ก็คือที่มาที่ไปของคำว่าความขาดแคลนกับความไม่ความไม่ ความไม่รู้จักแบ่งปันให้กับผู้อื่น อันนี้มีปรากฏอยู่ในในในพระพุทธศาสนา ในเรื่องของอคัญญสูตร ในเรื่องของจักรวัติสูตรก็ชัดเจน ดังนั้น ในเบื้องต้นตอนนี้ผมก็ขออนุญาต นำเสนอประเด็นที่ว่าคำว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลกนั้นนะครับ เราก็ต้องนึกถึงว่า สรรพสิ่ง ทุกคนเนี่ยก็ดำรงตนอยู่ได้ด้วยอาหาร แต่ทำยังไงเราจะทำให้อาหารนั้นเป็นประโยชน์แก่ตนและก็เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น การแบ่งปันการเอื้อเฟื้อ ผมได้ชวนคุยกับพี่น้องเราชุมชนภูผาฟ้าน้ำก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดที่ภูผาฟ้าน้ำเกิดสภาวะเอลนีโนลานีนาแล้วมันปลูกไม่ได้ล่ะและเกิดขาดแคลนจะทำยังไง แต่ปรากฏว่าคำตอบนี่ทำให้ผมชื่นใจบอกว่าอาจารย์วิสิทธิ์ไม่ต้องกังวล เพราะว่า ไม่ใช่มีเฉพาะที่ชุมชนภูผาฟ้าน้ำ เรามีเครือข่ายเราอยู่ทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นการที่เรามี network การทำงานร่วมกันตัวนี้ก็คือการแชร์การแบ่งปันกันและกันเนี่ยนะครับ อันนี้คืออะไรครับคือการไม่หวงแหน การรู้จักแบ่งปัน นะครับการช่วยเหลือกันและกันในยามที่ขาดแคลนในยามที่จำเป็นนั้นถือว่าเป็นเป็นการช่วยเหลือกันและกัน ในทางที่จะทำให้ชีวิตอยู่ได้ แล้วการเป็นอยู่ตรงนี้อยู่ยังไงครับอยู่เพื่อเป็นประโยชน์ ปฏิบัติธรรม อย่างผมได้มาเห็นที่นี่นะครับก็รู้สึก ชื่นชม และก็ชื่นใจ นะครับว่าท่านรู้จักอย่างสำคัญที่สุดก็คือ มนุษย์ทุกคนมีกิเลส ความโลภเมื่อกี้ที่ผมพูดไปแล้วนะครับว่า ความเห็นแก่ตัวก็คือความโลภไปครั้งเดียวเก็บมาสามมื้ออย่างนี้นะความเห็นแก่ตัวก็คือใครเข้ามา แบ่งปันก็ไม่ยอมประมาณนี้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นความโลภความโกรธความหวงแหนความตระหนี่เหล่านี้เนี่ย แม้ว่าอาหารจะมีอย่างเหลือเฟือแต่ถ้าเราไม่มีการแบ่งปันกันและกันมันก็ทำให้เกิดความลำบากในการอยู่ร่วมกันนะครับ อาหาร จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็ในเบื้องต้นก็น่าจะขอแชร์ประมาณนี้นะครับรู้สึกว่า ผมแบ่งเวลาไว้นิดหนึ่งท่านอาจารย์วิสิทธิ์นะครับมีท่านอาจารย์พระคุณเจ้า ซึ่งเป็นคณาจารย์จากมหาจุฬาอีกท่านหนึ่งอยู่ที่กรุงเทพ คือท่านอาจารย์พระมหาดนัยพัฒน์ นะครับท่านก็เป็นคณาจารย์ที่เป็นผู้ รู้เกี่ยวกับเรื่องของ อาหารด้วยนะครับแล้วก็คำสั่งสอนทางศาสนา และก็เป็นอาจารย์เครือข่ายสาขาวิชา ปรัชญาและศาสนาในส่วนกลางและก็ท่านเป็นรองคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยนะครับผมอยากจะสแปรเวลานี้ให้กับท่านอาจารย์มหาดนัยพัฒน์ ร่วมแจมนะครับร่วมแสดงความคิดเห็นสักเล็กน้อยนะครับขอนิมนต์นิมนต์ท่านอาจารย์วิสิทธิ์ลองประสานกับท่านอาจารย์ดนัยพัฒน์ดูนะครับขอนิมนต์ครับผมให้เวลาท่านครับ
ท่านดนัยอยู่ในระบบซูมหรือว่าอย่างไรคะ
ท่านอยู่ในระบบซูมอยู่แล้วครับเพราะว่าตอนนี้เราซูมของเรานี่ก็อย่างเมื่อกี้ตอนต้นที่ผมได้เรียนไปแล้วก็คือ เราเปิดไปทั่วประเทศไทย นะครับทั่วประเทศไทยที่สาขาของเราที่เปิดกันอยู่นะครับ โอเคนะครับท่านอาจารย์ท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะมาช่วยเติมเติมเต็มให้ทีหลังนะครับ อ่า โอเคนะครับถ้าอย่างนั้นในเบื้องต้นนี้ก็จะขอแชร์ความคิดเห็นว่าอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเราต้องแบ่งปัน นะครับแล้วสิ่งที่ จะทำให้เรา ได้มองเห็นและมาเรียนรู้เป็นตัวอย่างผมเรียกว่ามาศึกษา ฟิโลโซฟีของการถนอมอาหารที่นี่เนี่ย วันนี้ขอเรียนให้ท่านอาจารย์หมอเขียวทราบว่าเรามีทั้ง ทางฝ่ายระดับปริญญาเอกสาขาวิชาปรัชญานะครับมากับเรา มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับมาดูว่าการใช้ชีวิต ในลักษณะที่ถ้าหลายคนอาจจะบอกว่าเหมือนเหมือนต้านกระแสแบบชาวโลกซึ่งเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยโลภะโทสะโมหะ <laughs> ประมาณนี้นะ แต่ว่า เมื่อมาศึกษาในลักษณะเชิงความคิดหลักการในการทำงานตรงนี้เนี่ยอาจจะได้ถอดบทเรียน นำไปขยายต่อ การได้มาเห็นของจริง แล้วก็ได้ศึกษา ได้ เข้าใจว่าการดำรงชีวิตแบบนี้ นะครับเป็นสิ่งที่มีค่า และก็เป็นตัวอย่างที่มีค่าที่สุดกับบุคคลซึ่งอย่างเมื่อกี้ที่ผมพูดไปว่าถ้าเราจูนไปทางด้านเศรษฐศาสตร์ แน่นอนครับเป็นการสะสมความมั่งคั่งร่ำรวยสำหรับกลุ่มคนบางคน แต่ไม่ได้เป็นการแชร์เพื่อคนอื่นนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตเรียนให้คุณหมอได้รับทราบนะครับในเบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับคุณหมอครับขอบพระคุณครับ
ทางท่านอาจารย์ที่ทางซูมเพราะว่าซูมหลุดไปนะท่าน รออยู่หมายความว่าท่านจะเสริมทีหลัง ท่านจะเสริมทีหลังเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะได้เริ่มเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
ดร.พิสิฏฐ์ โคตรสุโพก็ได้ บอกให้พวกเราได้รับทราบนะคะว่าตัวนี้ แปดหมื่น กว่าล้านคนนะคะที่ขาดแคลนอาหารจากทั่วโลกนะคะ
และอีกสองร้อยกว่าล้านคนใช่นะคะที่กำลังจะขาดแคลนค่ะนะคะ และการแก้ปัญหาของท่านนะคะ ก้าวสู่เรื่องที่ว่าทรัพยากรมีเพียงพอค่ะถ้าเรารู้จักแบ่งปันด้วยนะคะเป็นการนำเสนอทางรอดของอาหารขาดแคลนที่เป็นพุทธศาสนามากที่สุดเลยค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยวกำหนดการหลังจากนี้นะคะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะ เราก็จะพิจารณาอาหารร่วมกันนำโดยพระคุณเจ้านะคะท่านพระเดชพระคุณแล้วก็ท่านสมณะ จากชาวบุญนิยมก็จะนำพิจารณาอาหารในช่วงนั้นนะคะแต่ว่าตอนนี้เรามาฟังบรรยาย อีกหนึ่งท่านนะคะซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็เป็นท่านที่ถือว่าเป็นผู้นำของชุมชนภูผาฟ้าน้ำที่เมื่อสักครู่อาจารย์พิสิทธิ์ก็บอกว่าเราเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นชุมชนที่ทดลองใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงร่วมกับพุทธศาสนานะคะ ด้านอาหารนะคะท่านนั้นคือท่านใดเชิญดร.เฉงได้เลยค่ะ
ค่ะ ขอน้อมกราบเรียนเชิญนะคะดร.ใจเพชรกล้าจนค่ะประธานมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ